อืม ต่อเลย อืม หลับ อ่า จดหมายมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นจดหมาย เอ่อ ทวง ทวง ทวงค่าไฟนะครับ ที่ใช้ไป โอเค ก็ตื่นมาเดี๋ยวไปเอาจดหมาย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ที่ว่าทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ ผมเพิ่งตื่นนะครับ ก็นะ จะใหญ่ๆหน่อย น่ากลัวนิดนึง <laughs> อืม เดี๋ยวพอเราทำภารกิจอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มไหวพริบกับเพิ่มไหวพริบร่างกายแล้วก็สร้างสรรค์นะครับ ก่อนหน่อยแล้วกันนะ มาบมาบมาแรงวันตอมหน้า อ่ะ ไปจ่ายด้วย อย่าเกียน อย่าเกียน ทำอาหารกิน ครับ วันนี้ก็ทำส้มตำกินเช่นเคย ส้มตำ อ่า อร่อยอร่อย อร่อยมาก ส้มตำ หืม เห็นแล้วน้ำลายไหลเทียน <laughs> อ่ะ ก่อนแล้วกัน แบบอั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 บ เรียบร้อยครับ เอ้ย แมลงสาบ แล้วก็ขับถ่ายหน่อย แล้วก็ดูทีวี <laughs> โอ้ย มันจริงเลยการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย โอ้โห แม่ง คนสร้างนี่แม่งโคตรติ๊งต้องเลย คนดูยิ่งติ๊งต้องใหญ่เลย <laughs> เฮ้ย โทรศัพท์มา กวนตีนครับ แม่งกวนเนี่ย มันชอบโทรมาป่วนประสาท ช่างมัน ไปไป อ่ะ เรามาเพิ่มไหวพริบกันดีกว่า ฝึกการพูด อ่ะ เออ เมื่อวานนี้ฉันไปโฆษณาสำลีแปะตูดมา แม่งสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็กินเค้กช็อกโกแลตโรยขี้นะครับ โห อร่อยมากๆ แหม เมื่อวานนี้ เออบลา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 เลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสร้างสรรค์ก่อนดีกว่า อ่ะ มาวาดรูปกัน อืม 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 วาดรูปไม่ได้แล้ว ฉันวาดรูปต่อไม่ได้แล้ว มันก็ไปนอนนี่ครับ อืม ขอกอเดอร์ ขอกอเดอร์ หลับหลับ หลับอร่อยขี้เปงเลย อื้อหือ ไม่ต้องรับครับ ช่างแม่งไป ตอนคืนนี้ไม่ต้องมารับโทรศัพท์มันครับ พวกโทรป่วนเยอะ อ่ะ เดี๋ยวขี้ราดขี้ก่อน ก็อาบน้ำ ดูทีวีสักหน่อยนึง อืม ปิดก็วาดรูปต่อ อืม เราก็ไปออกกำลังกาย นี่มันวาดรูปเป็นไปถึงไหนแล้ววะ มันวาดรูปแบบ ขั้นเทพยัง ว้าวเป็นไง เก่งแล้วเนี่ยวาดรูป แรกๆมันจะวาดรูปไอ้นี่ครับ เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมๆอ่ะ เออ แรกๆอ่ะ โอ้โห มันทรมานมาก โอ้โห โอ้โห โอ้ โห โคตรฟิต แกฟิตมาก เอานายเอาใจเราไปเลย นายฟิตมาก อืม ก่อน อึ๊บ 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 เนี่ย ก่อนระดับสามเลย โอ้ยิก ยิก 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 เรียบร้อยครับ เราก็ได้ตามที่มันต้องการไปแล้ว ต่อไปครับ เออ ทำอะไรวะ อ่า เดี๋ยวขอทำภารกิจ เอ่อ อะไรธุระส่วนตัวส่วนตัวแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนกันนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเพื่อนสองท่านนะครับ ตอนนี้เรามีแล้วหนึ่งคน ใช่วะ เออ มีหนึ่งคน อืม เดี๋ยวขอ อ่ะ นอน หลับสบาย ฝัน หมาก็กัดกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวกูก็กัดบ้างเลยนี่ เออ <laughs> อ่า ตื่นมาเดี๋ยวมาหาอะไรกิน เอ้ย อ๋อ แล้วก็ขับถ่ายท่านหน่อย อาบน้ำก่อน แล้วค่อยขับถ่าย แมว เราก็ เราก็สามารถเป็นเพื่อนกับแมวได้นะครับ แต่ถ้า ถ้าเกิดเราคุยกับเขารู้เรื่องนะ อ่ะ อะไรเนี่ย ตัวช่วยครับ รู้แล้วว่ารู้สึกเหงา อ่ะ ไป สตูดิโอ อ่ะ ไป ไปอยู่ สตูดิโอทอขอต้อนรับคุณเข้าสู่อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เราไปหาเพื่อนกัน อืม ตอนนี้เราสามารถไปแสดงที่ไหนได้บ้างวะ ยังไม่ได้ดูเลย เมื่อกี้ลืมดู รีบมาจัดนะครับ มารีบๆมาหาเพื่อนๆ อ่ะ ขอดูแป๊บนึง นั่งรถนานๆ มาถึงแล้วครับ อื้อหือ มาถึงก็โดนบีบแตรเลย เฮ้ย แหลกอะไรวะ ดาราหน้าใหม่ เอ่อ ผู้คนผู้การจดหมายแฟนๆของเราเพิ่มขึ้นแน่นอนคุณยังเป็นหนังเกรดบรี แต่ผู้คนจำคุณได้เวลาที่คุณอยู่บนถนนและการเห็นภาพคุณบนหนังสือพิมพ์ก็น่าปลื้มไม่หยอก ไม่หยอก บางทีคุณควรจะมองหาทางใหม่ โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก็ วันนี้ผมมาหาเพื่อนๆนะครับ มีไหม มีไหมแถวนี้อยากเจอเพื่อนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ครอบครัวยายเลสนี่เยอะจริงๆเลยอะพูดคุยกันหน่อยเฮ้ยอย่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องตัวเองสิเปิดศึกเลยเหรอ โอ้ยบีบแต่นั่นแหละรำคาญ
Qui.
พูดคุยกับธุรกิจนะฮะ ถาม มอบไม่มอบครับ ไม่ครับไม่ ไม่รู้จะคุยอะไร
Parfum
เอ้ยรีบไปไหนอ่ะ เห็นสวยเนี่ยเลยคุยด้วยอ่ะแหมทำเป็นหญิงเดินหนี เดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวเฮ้อ
Garn ele punenau Ray T.
เออเออกูเดินหนีเอง
Onamum Blastaba. Mata knock knock O O P.
ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนครับ ขึ้นมาหน่อยละ คืออยากไอ้นี่มันไปไหนวะเนี่ยไอ้นี่ไม่มาวะ
Yellow
ยาวคุยกันยาวเขาวันนี้ต้องคุยกันยาว
Onamum
เออ เดี๋ยว เราไปคุยกับไอ้เจเสื้อฟ้าเมื่อกี้ดีกว่าเจเสื้อฟ้าเมื่อกี้ work กว่า ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโยโยเพลงมันเพลงมันจริงๆเลย โอ้โห เจเสื้อฟ้าไปไหนแล้วไอ้เจ๊ อ๋อนั่นไงเจ๊อยู่ในห้องน้ำ จำได้นะครับว่าไอเนี่ยมันหยิ่งมากเลยนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งเลย part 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 แรกเลยโคตรหยิ่งเลยครับ อ่าพูดคุยเลยดีกว่า อ๋อมันเป็นดาราเหมือนเรานี่หว่าแต่มันไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ดูดิพูดคุยไม่ได้เลยอ่ะอ๋อ ไม่ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ครับ อืม โอ้โหชิบหายเลยทำอะไร กูจะคุยอะไรกับเองได้บ้างอ่ะ อ่ะ ขอกอดคุณได้ไหม อ้าว เอ่อขอลายเซ็นแล้วกันนะ อือหือ อันนี้ทางจะ work เว้ย เจนี่มันแบบ ไม่ไหวอ่ะถ้าจะเป็นเพื่อนกับมันนี่เราต้องดังก่อนนะครับ อืม โอ้ยวันนี้ตั้งแต่จะไม่ได้เพื่อนอ่ะ ป่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน เรามีของบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำนะครับ ก็คือจะให้ง่ายๆเลยอ่ะเราใช้คาถาเวทมนต์กระชับกระชับความสัมพันธ์นะครับแต่ผมได้บอกไว้แล้วว่าตอนนี้ผมจะเป็นดาราห้าดาวให้ได้ก่อนนะฮะ แต่ว่ายังไงมันก็ต้องใช้เป็นประโยชน์อ่ะงั้นเกิดเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปลงเมืองเวทมนต์ให้ดูแล้วกันนะครับ ผสมของผสมนู่นผสมนี่นะครับ จะเริ่มผสมตั้งแต่อันแรกยันอันสุดท้ายนะครับ ของก็จะยากไปตามระดับเนาะ อ่า เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกัน ก็ก็ระดับสาม เอาไม่นอนอ่ะ ตัวช่วยครับ คุณมีเงินสะสมจำนวนมากอารมณ์ของอเดลมีต่ำเกินไป ทำไมคุณไม่ใช้เงินสักจำนวนหนึ่ง เงินเยอะตรงไหนวะ แม่งมีสี่พัน กันเอา อยากกินน้ำตำ โคตรเกลียดเลย เนี่ยแม่งชอบโทรมาป่วน นี่กูเจอหน้านะมึง ตื่นมาอาบน้ำ เข้าส้วม กินอาหาร อืม โอ้ย โล่ง แสบตูด แสบตูด อืม กินสักจาน ดูทีวีสักหน่อย อืม ขี้สักหน่อย <coughs> เดี๋ยว อ่า แล้วผมจะมาดูครับ ก็ไอ้เครื่องตัวนี้นะฮะ ก็คือจะเอาไว้ดูคาถานะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างผสม ผสมนู่นผสม โทรศัพท์มา
Telem para
อ่า คุณได้รับเงิน ขอดูกันครับ อ่า คาถาแรกของเราวันนี้คือ
Mhm.
ส่วนผสมสามอย่างก็คือจะเป็นเนยนะครับ เอ้ย ชี้ชี้เดี๋ยว เนย เห็ดพิษ แล้วก็เหงื่อคางคกนะครับ ก็ดูเลยว่ามันใช้ผสมตรงไหน ก็ในไอ้เครื่องตัวนี้ครับ มันจะมีมาให้นะฮะ ก็เราก็ไปดูที่นี้ เรามันมีอยู่แล้ว คือมันให้เอามาตั้งแต่แรกแล้วอะ เราก็ไปเพิ่ม เพิ่มซะ เพิ่มเมื่อ เพิ่มเมื่อครบปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ใส่ แล้วก็ประจุไม้กายสิทธิ์ทันทีครับ
Hmm.
คือถ้าทำจากไอ้เครื่องนี้มันจะกลายเป็นคริสตัลนะ คริสตัลแบบ คริสตัลอันเดียวคือให้เราใช้เสกคาถาเอานะครับ มันจะเป็นคริสตัลนะครับ อ่า แล้วให้เราใช้บ่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะเกิดแบบ เออ เป็นคริสตัลอันใหญ่ๆอ่ะ มัน คือถ้าเราใช้มันบ่อยๆอ่ะ อ้าว เฮ้ย เป็น เออ ไม่ใช่ผิด ผิด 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 นะครับ คือไอ้เครื่องที่ทำเป็น เป็นสามเหลี่ยมที่ใช้เสกคาถาบ่อยๆ มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู อ่ะ มันจะเป็นเครื่องอย่างนี้ครับ เรามาตั้งไว้ข้างนอกเดี๋ยว ไม่เกะกะด้วย อ่า โอเค เราก็ได้ เอ่อ อะไรนะ คางคกมานะครับ สับให้เป็นคางคก เดี๋ยวเราไปดูคาถาที่สองกันเลยดีกว่า คาถาที่สองนั้นใช้เนยสามอันนะครับ เอาขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง คือขี้ผึ้ง
Kalabadam.
ดังนั้นเราก็ต้องซื้อเครื่องทำขี้ผึ้งมา อ่า ก็เครื่องนี้ต้องใช้แบบระมัดระวังนะครับ ไม่งั้น มิฉะนั้นคุณอาจจะบวมได้ทั้งตัว อยู่ไหนวะ เครื่องทำเนย ครับ ก็สำหรับเครื่องทำทำขี้ผึ้งเนี่ย เก็บน้ำผึ้งเนี่ยมันจะได้ขี้ผึ้งรอบรอบละครั้งเลย แต่น้ำผึ้งเนี่ยจะได้สองรอบต่อครั้งนะครับ ก็ดูเดี๋ยวดูเรื่อยๆติ๊บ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  ติ๊บติ๊บ ติ๊บติ๊บติ๊บอ่าได้ขี้ผึ้งแล้วแต่ว่า เรายังไม่ได้น้ำผึ้งครับ เราต้องทำอีกทีหนึ่งจิ๊บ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 เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ทั้งน้ำผึ้งแล้วก็เนยขี้ผึ้งนะครับอ่ะเก็บเก็บ ขออีกทีอีกทีจิ๊บจิ๊บจิ๊บเออโอ้ยไม่มีโอ้ไม่มีอารมณ์ทำครับไม่มีอารมณ์ทำเจอผึ้งไล่ต่อ นอน เฮ้ย ตื่นมาก็อาบน้ำเข้าส้วมกินอาหาร โอ้ย อืมเยี่ยวอืม กินสักจานหนึ่ง ก็มานั่งดูทีวี ดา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  เดี๋ยวดูหนังเสร็จค่อยมาถ่ายนะครับ อ่าอุ้ยบันบันบันแม่งมันว่ะเอ้ยเอ้ย โหลุงนี้ นี่ถ้านี่ถ้าถ้ายังเป็นเด็กนี่นั่งดูทั้งวันเลยเนี่ย น้ำให้ทุกอย่างมันเต็มก่อน อ่ามาทำเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาขโมย เฮ้ยกดแล้วเนี่ยอ่ะเก็บน้ำผึ้งต่อ ขอกอนะครับจิ๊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 บ เสื้อผ้าชุดนี้อาจจะไม่ใช่สไตล์โดดเด่นที่สุดแต่ความรู้ความเข้าใจเรื่องน้ำผึ้งของแอนดิวนั่นแหละที่โดดเด่นแอนดิวได้รับคะแนนทักษะการปรุงอาหาร จึ๊บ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  ก็คือเราถ้าทำอ่ะเราทำให้เสร็จไปเลยนะครับทำให้น้ำผึ้งมันเสร็จก่อนแล้วเราค่อยหยุดทำเนี่ยให้เก็บให้ได้เก็บทุกอย่างก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้อ่ะหมีมันจะมาขโมยไปนะครับเราก็จะเสียดายของไปเลย อ่าเก็บ น้ำผึ้งนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยปึ๊บอ่าเราก็มาได้สักเข้าถูกคาถาที่สองครับใช้ขี้ผึ้งสามอย่าง กลับไปเครื่องตัวนี้นะครับขี้ผึ้งขี้ผึ้งขี้ผึ้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าทำเครื่องรางครับอ่า อ่า โอ้ยโทรศัพท์มาโทรศัพท์มารับโอ้อดรับเลย ไอ้สำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวแรกคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยให้เราเสกคาถาเจ้านี้บ่อยๆนะครับมันก็จะเกิดมีคริสตัลอันใหญ่มาแล้วคริสตัลอันใหญ่พวกนั้นนะก็จะจะเป็นพวก ความสามารถพิเศษอย่างเช่นการหายตัวการจุดไฟอะไรเงี้ยอ่ะมา โฉมงามกับอสูรครับ ไปดูเขาเสกคาถานะ
Pakala nene bela sibela.
เฮ้ยจะเป็นเด็บเป็นเด็บเป็นเด็บไปจู้ไปจิ้ว
Sibla bla. Sida blirg. Evlir evlir.
เออจงกลายเป็นอสูรฟูเพียงน่าให้เราเลือกด้วยเห็นไหม เราอยากได้ตัวอะไรผมอยากได้ นี่เท่ดิ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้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 อ้าวเรียบร้อยครับ ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นอ่ะเก็บไว้เป็นที่ระทึกแล้วกัน ไม่เป็นไรครับเรากลายร่างเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้น่ารักเหลือเกิน เออไปนอนดีกว่าผมว่า อ่ะเดี๋ยวเราจะไปมาดูคาถากันต่อนะครับคาถาต่อไป เอ่อเอเจนต์โอ้งานเข้าแล้ว โอ้สูญเสียระดับโอ้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ตัวใหม่ ก็เราโมโมวุ่นแต่กับเวทมนต์เวทมนต์เดี๋ยวไว้ก่อนเอาไว้สองคาถาก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาดูคาถากันได้นะครับที่คลิปนี้ก็สำหรับ The Sims ของผมเนี่ยที่ผมถ่ายทำเนี่ยถ้าลง YouTube เนี่ยมันอาจจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับให้ปรับเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับเพราะว่า จะได้ดูได้ชัดๆกันด้วยนะครับ โอเค รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อือฮึ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนด้วย นอนหลับสักงีบเลย อืมเราไปสตูดิโอทาวเลยอ่ะไป เอออย่างเงี้ยนะถ้าเราไม่ไปนานๆมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยแหละเกิดเอ่ออาการที่ว่า ดาวรถนะครับดาวรถดาวรถ เดี๋ยวนะเราจะไปทำเหมือนเดิมเป็นโฆษณาเอ่อสำลีแปะตูดนะครับ เฮ้ยผิดที่นี่หว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ตึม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  อ่าเราก็ถึงแล้วครับ เราไปแสดงโฆษณาสำลีแปะตูดก่อน เราจะเพิ่มดาวครับมา ก็ ไม่เลวเลยนะครับสำลีแปะตูดของคุณนี่น่าผมว่าผมจะไปซื้อมาใช้เหมือนกันนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับเราได้เป็นเหมือนเดิม ก่อนแล้วก็เรามาหาเพื่อนกันเลยครับ ตามล่าหา เอ่อ เฟรน เอ่อ พันธมิตรเอออะไรเดีย อุ้ยเดี๋ยวโดนตีนพันธมิตร <laughs> เดี๋ยวนะครับ ใครมันดูการ์ตูนวะ พูดฟังรู้เรื่องเลยวะ อ่าไม่มีใครมาเลยอ่ะ หาเพื่อนไม่ไหนคุยดี คุยกับไอ้นี่ก็ได้อ่ะไป เอ้ยอ้าว เลส ไอ้คนนี้มันไปไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยไอ้เพื่อนเราเนี่ย มันเป็นใครอะ Red and and Body ต้องผมเอกลักษณ์ใช่คนนี้ป่าวะ เออคนนี้แหละมันเปลี่ยนเสื้อผ้ามาใหม่เว้ยแต่เราต้องหาเพื่อนอีกคนหน่อยตอนนี้ คุยกับใครเดียว คนนี้แล้วกันเนาะ พูดคุยธุรกิจเดี๋ยว พูดคุยกับธุรกิจเอ่อ ถามคุยโม้คุย ไม่ได้เดี๋ยวแม่ง นะครับ ไปไหนเล่าเฮ้ย พูดคุยกันก่อน ก็เราต้องการเพื่อนคนที่สองนะครับก็คือเขาคนนี้นี่เอง เฮ้ยคนนี้มันความสัมพันธ์เยอะแล้วนี่นะ ตั้งเก้าเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย นี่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 มาแล้วมาแล้ว ทำไมคุยไม่ได้วะ อ๋อเขากลับบ้านแล้วโอ้อดเลยอดเลยอดเลย แล้วแกจะไปไหนล่ะพูดคุยกันก่อนดิครับ เอามาคุยกันก่อนเอ้ยไม่นั่งไม่นั่ง มาพูดคุยกันก่อนนะจ๊ะ เดือดเดือดเดือด เดือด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  ก็อย่าคุยจนลืมเพื่อนเก่าเด้อ เพื่อนเก่าเราไปไหนแล้วนะ เสื้อชมพูชมพูไปไหนละ อ้าวหายตัวได้เหรอวะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่วันนี้เราท่าทางจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละไปกลับบ้าน เดี๋ยวพอเราเกิดประมาณสามดาวเราก็จะมี เอ่อมีแฟนแฟนพันธุ์แท้ของเราครับจะคอยแบบมาก่อกวนเราไม่ได้ก่อกวนหรอกเขาคอยเขาอยากได้ลายเซ็นเราอะไรอย่างเงี้ย อืม นอนหลับเลยอย่างแรก เดี๋ยวจะทำคาถากระชับความสัมพันธ์นะครับก็คือคาถาที่จะทำให้เราสะดวกต่อการหาเพื่อนนะครับ ตื่นมาก็นะ ทำความสะอาดก่อนแล้วก็ใช้ ส้วมนิดหน่อย กินสักสองมื้อแล้วก็ไปดูทีวี อืมอร่อยอร่อย ถ้าทำวันนี้จะหลายนาทีนะเนี่ยคลิปนี้ <laughs> ตายแล้วมึงบ้าละ
La Forestita Fatherman. Stapara. Pa. Bidabana. Body dead.